สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีธนูประจำวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ สัปดาห์นี้นะคะสำหรับชาวธนูมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบในเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีภาระในชีวิตเพิ่มขึ้นหลายๆด้านนะคะ ทำให้ชาวธนูต้องหาเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพตัวเองพอสมควรนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวธนูไม่ควรหักโหมงานหนักนะคะ จนลืมดูแลสุขภาพนะคะ แต่หลายคนนะคะ ในเรื่องของการงานอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่เด่นมากในสัปดาห์นี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เติบโตแสดงความสามารถด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งนี้ก็ต้องแลกมาเรื่องของเวลาในการที่จะพักผ่อนหรือว่าดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ ชาวธนูมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่ตกงานก็อาจจะต้องทำหลายๆงานหลายๆจ็อบในสัปดาห์นี้เพื่อให้มีรายรับเข้ามามากขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีคนชื่นชมในความสามารถในความอดทนมานะของคุณนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้สร้างชื่อเสียง แล้วก็เป็นช่วงที่ตั้งตัวได้เลยนะคะสำหรับชาวธนูหลายๆคนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะเข้ามาหลายทางอย่างที่กล่าวไป เพราะว่าชาวธนูจะมีความขยันแล้วก็มีความ มานะพยายามทุ่มเทพอสมควรเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ช่วงนี้อาจจะมัวยุ่งๆกับเรื่องงานนะคะ บางรายอาจจะไม่มีเวลาคิดในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าท่านที่มีคู่แล้วเนี่ย ต่างฝ่ายก็ต่างจะยุ่งกับเรื่องงานนะคะ แต่ก็เป็นความรักที่ยั่งยืนนะคะ มีความใส่ใจแล้วก็เข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ก็ทำให้ความรักของชาวธนูในสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีความสุขความลงตัวค่ะ ในเรื่องของสุขภาพอย่างที่กล่าวไปนะคะ เป็นช่วงที่คุณหักโหมงานหนัก หรือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบเยอะนะคะ คุณจะต้องหาเวลาตรวจเช็คสุขภาพ หรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ชาวธนูบางรายอาจจะต้องออกไปงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ หรือว่าไปพักผ่อนคลายเครียดท่องเที่ยวธรรมชาติบ้างนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูมีความสุขในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ